สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พามาหาเลาะยิงปลาครับผม หลังจากหายหน้าหายตาไปอาทิตย์หนึ่งครับผม อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยล่ะ อาทิตย์กว่าๆ หลังจากคลิปที่แล้วไปยามไปกู้บ่วงมาครับผม คลิปนี้มายิงปลาครับ คลิปนี้ พาพี่พาน้องมายิงปลาครับ มันสิคือบ่ ลมกะแฮงครับผม น้ำกะไหล น้ำกะไหลบัดนี้ครับ ลืมคิดไปครับผม นี่แหละครับผม หากินผิดมื้อ ลืมคิดไปว่า ฝนสากตกเช้าครับผม หมู่บ้านนี่ตกแฮงๆ น้ำมันไหลครับผม น้ำป่าไหลหลาก เบิ่งครับคุณ บ้านนี้หม่องเคยยิงกับแมคโครมาขุดครับผม มาขุดคลอง โอ้ย จังครับผม <laughs> นี่แหละครับผม หากินผิดมื้อ เพิ่นว่า เบิ่งครับผม ทั้งน้ำไหล มันน้ำไหลครับ น้ำไหล บ่แม่นทั้งลมครับผม เอาไง ลมกับพอครับผม น้ำก็ไหลครับผม น้ำไหลแฮงครับ จักอันใดตัวปลา จักอันใดอันก้อนหินครับผม มันหลอกตา โอ้ย เดี๋ยวจะได้ครับผม หากินผิดมื้อครับ น้ำเลิกครับผม น้ำเลิก น้ำไหลแฮงครับผม ผมครับผมนะ ทั้งลมพัดน้ำ ทั้งน้ำไหลแฮงครับ นี่ครับปัญหามันครับผม โอ้ย แต่คันมีปลานี่ มีตัวใหญ่ปลานี่ อ๋อ ทั้งน้ำไหม มาหลายเหี้ยหลายแฮงครับเนี่ย มันครับผม พูดนะ น้ำไหลครับผม มันครับ ว่ามันน้ำเปล่าครับผม พูดเหลือ ไหลแฮงครับ บ่เห็นตัวปลาหรอก มันต้องเป็นน้ำนิ่งครับผม มันสิหาตัวปลาง่าย <laughs> หากินผิดมื้อครับผม มันครับ น้ำมันไหล โอ้ ครับ มาผิดมื้อเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ สิมีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ เบิ่งครับ คันเห็นตัวปลากันยิงยากครับผม จักสิอยู่จักสิอยู่จั่งใดครับ ว่าไงเราไป เบิ่งครับ แต่ว่าปลาอยู่นี่มีตัวใหญ่ครับ ใหญ่คักอีหลี พู้นน่ะ พู้นน่ะ มันขึ้นครับผม ขึ้นแฮงครับผม ขึ้นบ่อนตัวใหญ่ครับผม แต่ว่าน้ำมันไหล ปัญหามันครับบัดนี้ เบิ่งครับ ลืมคิดไปครับ พู้นนะ น้ำมันไหลครับผม ปลาบ่อนครับผม ปลาบ่อน โอ้ พู้นนะ บ่อนมีตัวใหญ่ครับ ลืมคิดไปครับผมว่าฝนตกใหม่น้ำไหลครับผม โอ้ย เบิ่งครับผม น้ำไหลครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปเลยครับ คันว่าคือกลับห้องครับผม แต่ว่าปลาบ่อนอยู่ผิวน้ำผมครับผมว่า ปลาบ่อนครับผม มันขึ้นน้ำบ่ แต่ผมรู้ว่าปลาหยังนะ ขึ้นบ่อนครับผม โอ้ยครับ เสียเที่ยวซะเนาะพาพี่น้องมาเสียเที่ยวอยู่ไปครับติดตามมันยังครับผม ติดตามมันยังครับมื่อนี้มาสองคนครับผมพุ่น ฟาริดผมฟาริดยืนที่สะพานไก่ครับ รุ่นกันนะครับผม ฟาริดเอินมากครับ ผมฟอร์แลนด์มาผมเมื่อไร อ๋อครับผม กุยลงล่างแล้วกุย ใช่ตรงคนล่างคนหนึ่ง ครับผม น้ำไหลครับน้ำไหล อ๋อครับเป็นฝูงอย่างเงี้ยครับผม อย่างกระติกยิ่งก่อนครับอย่างกระติก เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นตัวขึ้นแล้วนะเห็นตัวขึ้นแล้วนะ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ หลายครับผมป่าหลายครับอีกครับ ป่ามันขึ้นมาใครครับผม ผมรู้เลยป่าขึ้นมาใครครับ เขาดิ ป่าไหลครับผมป่าไหลพูดนะมันบ่อนมันขึ้นมาครับมันลอยทวนน้ำมากุ้ย ป่ามันลอยทวนน้ำครับผม มือมาแบบก้อนนี่เขาก็ในมาขุดครับนี่ มือนี่แมคโครมาขุดครับผม มันก็เลยกลายเป็น คลองกวงเก่าแบบนี้ โอ้ย เอาครับรุ่นต่อไปครับผม รุ่นต่อครับรุ่นต่อไป รุ่นกันยาวผม มายัง มาแล้วขึ้นยัง โอ้ขึ้นเยอะเลยตัวใหญ่นะ นู่นนะขึ้นตัวใหญ่ มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก มันอยู่ลึก มันอยู่ลึกเกินอ่ะ ดูดิ
แสดงว่า
มันจะขึ้นไปไข่ ไม่รู้แซลมอนหรือกระบอกก็ไม่รู้นะ มันจะขึ้นไปไข่ มันอยู่ข้างล่างอะแหละมันไม่ไปไหน
มันอยู่นี่
เออมันอยู่นี่แหละ ยังอยู่หมองกอครับพี่น้องจะเป็นไรครับป่าป๊าดครับถ้ามันมีแหครับผม ไม่อยากบอกครับผมมันมีแหนี่ ผมว่าสาวเดียวนะบาทเดียวแล้วครับไปเลยนะครับ อ๋อครับป่าหลายครับอีหลี ผมรู้ป่ามันสิขึ้นไปไข่หรือเปล่านะครับมันลอยท่วมน้ำนะ เป็นมูนะครับเป็นมูแบบ มูเงี้ยผมมูเป็นร้อยๆตัวครับผมพูดนะเดี๋ยวไปเห็นอยู่ครับแต่ว่ายิ่งไม่ถือว่านะ มันครับพูดนะอยู่ใต้น้ำนะ ตัวมันครับมันเนี่ยแท้ป่าอย่างกระดอกกระเดียแท้ ยิ่งซาวนะครับไม่ใช่หรอกยิ่งซาวเลยนะ ถือตัวได้กระสร้างนะครับมันเนี่ยตัวใหญ่ครับผม ยังไม่ถือครับผมปลาอะไรไหม เออ <laughs> ปวดเหลีย มันลอยครับมันลอยดักไปดักมากครับผม อยู่ตาอยู่ไม่แห้งอยู่ไม่แห้งอยู่พื้นน้ำมันไม่ได้ไปนั่นครับผมไม่ได้ไป มันขึ้นผิวน้ำครับ เดี๋ยวจงเราผมจะลงไปใต้สะพานผมใต้สะพานกัน เดี๋ยวพาไปพี่น้องไปใต้สะพานครับผม ป๊าด เบิ่งครับผมกำคือเปื่อมีแต่ป่าเลยครับเนี่ย แต่ยิงไม่ถือ ไอ้ฟาริดไปเอาลูกดอกครับผมลูกดอกขาดแล้วเมื่อกี้แกเริ่มเปิดนะหรอก ลงมาข้างล่างแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ข้างล่าง คุณว่าฟาริด จากสะพานครับผมลงมาข้างล่าง มาหมดนี้ครับข้างหน้าครับนี่ ป่าโอ้ครับ ถ้ามีแหนะครับเนาะ ผมครับน้ำมันไหลครับ ยังไหลแห้งไปหนาครับผม ไม่เห็นตัวเนี่ยไม่เห็นเลย มองไม่เห็น ฟาริดถึงสะพานครับฟาริด ป่ามันอยู่สินี่ครับผมป่านะ มันยิงไม่ถึงมัน เดี๋ยวผมจะย่างเวิ้งสินี้เข้า โอ้น้ำไหลแห้งครับผม เสียดาย นี่ครับอุปสรรคในการยิงปลา มันนี้มีทุกอย่างครับมันนี้ทั้งลมทั้งน้ำ ไหล น้ำก็ไหลแห้งลมก็แห้งครับผม สิมาเนาะมัน รุ่นหมดไปอย่างเงี้ยครับพี่น้อง มันจะมีตัวยิงบ่ มันจะจอบไปข้างๆครับใต้สะพานนี่ อาจจะมีไปไหนครับ มีแต่ก้อนหินครับผม คันยิงไปคือสิหักเปาะเลยนะ น้ำทึ่งไหลแห้งทึ่งเลิกครับผม ลูกดอกมันลงมาท่านมันถึงน้ำมันไหลครับ โอ้ยเหมือนผมมันยิงปลาในไปใช้เมื่อน้อนี่ เบิ่งครับ <laughs> น้ำเลิกครับผมที่เป็นตัวปลา ไปครับย่างเบิ่งเลยครับ นกเป็ดอยู่ข้างหน้าครับผมบักหลายครับนกเป็ด นี่ครับซุ่มหนึ่ง ไปเบิ่งอยู่ข้างหน้าครับผมพาเบิ่งข้างหน้า ยิงปลาบ่ได้ยิงนกเป็ดครับเบิ่งนี่ นกเป็ดบักหลายครับนกเป็ดเป็ดตัวใหญ่ครับผมนกเป็ด เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ใกล้ๆ ผมครับเป็ดตัวใหญ่ ว้าวนกเป็ดมันอ้วนแท้ ไปเบิ่งเลยครับผม ไปเลยครับไปเลย อยู่ข้างหน้า ทั้งไก่ดำทั้งนกเป็ดครับผมระวัง ไปไป นี่ครับถือ จะมาตายไหมเขาก็มาตายวะ พ่อบอกไป โอ้ครับถือที่เมื่อกี้นี่ไหม สนุกครับสนุกครับ เมื่อกี้ดังพบแล้วครับเมื่อกี้ มา จอดลง ครับไปครับไป เมื่อกี้ดังบุ๊บแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยกาดำครับผม กาดำ ไปครับไปเลย วันนี้มาหายิงปลา ก็ได้ปลายิงนกเป็ดครับผม ครับหมูนึงอยู่หมูนึง เจ้ากับเบิ้งปลานะครับผมอาจจะมีปลายิง อาจจะมีปลาได้ไงครับ อาจจะมีปลาตาบอดด้วยนะครับผม ครับผลหมูนึงอยู่เราไปครับผม นี่ครับ อาจจะยิงปลาอาจจะยิงนกเป็ดตาบอด จีบูป้าผมจีบูป้าไป นี่สองสามตัวซื้อนี่ผม ครับซุ้มหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยว มันเสียงสนไปครับ ซุ้มหนึ่งอยู่นี่ครับฝั่งน้ำซุ้มหนึ่ง อีกซุ้มหนึ่งอยู่นี่ ท่านบอกว่าท่านขอสดขอไปครับเดี๋ยวผมปาปิดปากครับผม นี่ครับซุ้มหนึ่งอยู่ข้างน้ำนี่ คุมอย่างเงี้ย ผมไม่เห็นตัวที่นี่มีสอง ที่นี่มีสองตัวที่นี่ ที่นี่มีหลายตัวตัวนี้ตรงนี้ ผมจะบูป่าไปครับไม่เห็นตัว นกเป็ดตั้งขาดครับ น้ำแล้วก็มองนี่น้ำเล็ก ยิ่งปลาไปครับมาจากนกเป็ด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่แล้วไปแล้วอู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้ำใสผม น้ำใสแต่ผมคงจะว่าสิผมมีปลาหรอกไหม ยังไง เพราะว่า น้ำเล็กกับผมมันเป็นตัวปลา เดี๋ยวขอจากเซเว่นครับ ถอดไปปลากัน ใจสิครับ น้ำใสผมแต่มันล่มแต่จะได้กลับครับผม มันไม่คือครับอันยิ่งปลานี่ผมเบิ่งแล้วครับมันไม่คือ เดี๋ยวพาไปยิ่งนกเป็ดครับผม เดี๋ยวพาไปนกเป็ดเข้า ทำมาคือกลับของครับผม ว่ามันคงสิว่าไม่ยังติดไปติดมือหรือมันคิดว่า มันล่มครับผมมันล่มแห้งอีก เรื่องล่มแห้งครับ ครับสองตัวที่ข้างหาครับผม ห้องใกล้ๆเหรอ นกขี่กระตึก ไปแล้วครับสองตัวโอ้ย ตอนมาไกลเคียงนะ เลี้ยงอีกตัวนึงครับผมอีกสองตัว เดี๋ยวครับแบ่งเครื่องกันแบ่งเครื่อง เครื่องครับ ไปครับ เสียงอย่างที่ครับผมคนเกาหลีมา ใช่ไหม คนเกาหลีมันเลียวเบิ่งครับผม คือจังมันอยากคือจังไม่เคยเห็นคนครับเกาหลี ว่าจะยิงสองตัวครับเมื่อกี้ ไปไกลบางได้กลับมาของเก่าครับผมเพราะว่า มันมีป่าทองนี่ผมมีป่าหลายกว่าครับผม ป่าหลายดีครับป่านี่ ไปมาของมองแล้วครับนั่นๆครับร้อยหนูครับ ผมมาคิดว่าป่ามันขึ้นไปไข่นะ ผมคิดผมนะผมว่าป่ามันขึ้นไปไข่นะ เพราะมันเบื่อขึ้นไปเป็นหมูเป็นหมูเป็นปลาตัวสองตัวผมปลาเป็นหมูนะครับ หมูใหญ่ครับผม สงสัยมันขึ้นในไข่ผมว่านะ มันลอยทั่วน้ำขึ้นไป หมูใหญ่นะครับมันทอดลอยทั่วน้ำขึ้นไปนี่ พุ่นครับมันบอลขึ้นมาพุ่นนะพุ่นนะ เอ้ย แต่ว่ายิงบ่ได้ครับผม นี่ ก็ถึงครับผมมาเป็นหมูยิงพาเลยนะ มันลอยขึ้นครับผม มันลอยขึ้นน้ำเป็นเครื่องพูน เดี๋ยวขึ้นเป็นเครื่องครับผม ทว่าก็สิกลับแล้วครับจังไรนี่บ่ขึ้นหรอก ผมคิดว่าบ่ขึ้นแล้วครับมันน้ำมันไหล อุปสรรคคือน้ำไหลเพราะว่าลมแห้งต่างหาก ปลาเป็นหมูผมมาเป็นหมูเลยนะปลานะ ยิ่งมันหนีว่าผมว่าเป็นซ้อมรบ ต่อให้มันถือว่าจะเดียว ปลามันลอยทวนหนังครับผม ฟาเล็ดยิงนะครับบ่ถือ ยิงไก่โหด ระยะ30 ล้านครับยิง ไงโดนปะ โดนเหรอ โดนเปล่า เดี๋ยว
โดนแล้วพี่ โอ้โหโดนแล้ว
ไหน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหนักเลย
เดี๋ยว ใช่เหรอมันโดนไม้เปล่า มันโดนไม้ เดี๋ยวมันยังไม่มาลอกมันติด
อ้าว
มันจะไปยิงโดนอะไรข้างล่างอ่ะ เอาดึงขึ้นมา
โอ้ย
<laughs> พอยิงถึกต่อไหมผมโดนอะไร เดี๋ยว เอา มือหนึ่งดึงดิ ค่อยๆดึงขึ้นมาค่อยๆสาวมาหลุดละ ยิงโดนอะไรนึกว่าโดนปลา
พี่ทำไมมันแน่น
ข้ามนี้ก็
โอ้
ดึงจะปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยว ปล่อยสายก่อนเอาไล่ให้มา ดูละ โดนเลยวะ
ทำไมมัน
โดนอะไรขึ้นมาวะนะ หนักชิบหาย โดนปลาเหรอวะ ใช่เหรอทำไมปลาวิ่งเงี้ย ใช่เหรอ
เฮ้ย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 
ปลาเลยหลุดของผมถึกยังครับมึง หลุดของผมมันถืออย่าง มันถือปลามันถือ <laughs> ไม่ หนักหนักเลยอะหนักอะ เบายัง เบายัง โดนสายโอ้ยเบ็ดพวงนี่หว่าเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย
โอ้โห
มันโดนเบ็ดเขา
โอ้โห
<laughs> เสียงเบ็ดกระชากครับผมเบ็ดกระชาก
โอ้หลุด
เบ็ดกระชากเขาดูแล้ว โดนเบ็ดกระชากเขาดิ
พี่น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 ี่
ไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้
ลอกติดโอ้ชิบหายแล้วลอกติด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอนะเดี๋ยวนะ โอ้ย
ลอกติดลอกติด ไหนอ่ะ มันโอ้ยมันหลอกตา แสงมันแยงตา อยู่ใกล้มากเลยอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นจะขึ้นมา
เอ้ย
เรามองไม่เห็นเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย มันออกดีขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ดูดิมัน ตาบอล ไม่รู้ปลาในหรือปลากระบอก ลอยทวนน้ำเนี่ย
เหมือนว่ามันจะ เวลาเราจะยิงมันหนีเนี่ยนะ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามและชมได้รับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มองมันครับผมมันไหลแห้งพด คิดว่าตัวไหนก็ประมาณครับผมยิ่งกว่านี้10 รอบแล้วครับ คลิปหน้าจะไปทางไหนรอดุนรอส้มรอติดตามครับเด้อ ทางไหนก็ได้ รอเบิ่งคลิปหน้าครับผมว่าจะไปทางไหน คลิปนี้มายิงปลา อุปสรรคมันหลายครับผมทั้งน้ำไหลทั้งลม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ